สวัสดีจ้า พบกับช่องมาไลฟ์ในต่างแดนเลยจ้ะ มื้อนี้ พามาเที่ยวตลาดในสเปนเด้อจ้ะ ในสเปนมันที่เป็นตลาด ผักผลไม้หรือว่าตลาดอิหยังต่างๆเนาะจ้ะ แน่ซื้อมันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะจ๊ะเข้าไปทางในตลาดจ้ะ เนี่ยซื้อมัน แอนตราดาแอนตราดานะจ๊ะ ข้างหน้าตลาดก็จะมีคนขายลอตเตอรี่เลยจ้ะขายลอตเตอรี่คือบ้านเฮานี่แหละ เบิ่งเขาเข้าไปทางในกันเนาะจ้ะ เข้าไปทางในเบิ่งจ้าว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็สิเป็นเขาขายอูฐเขาขายอิหยังเลยจ้ะ ขายแบบ อิหยังละบ้านเฮาเอิ้นอิหยังชีสไหมจ้ะชีสเป็นชีส เป็นชีสต่างๆ เป็นชีสนะจ๊ะเนาะทางในตลาดเด้อจ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นไก่ เป็นไก่เป็นไข่แล้วก็ ข้างล่างก็สิมี ไก่สด มีไก่สดมีเป็ด วิยา ฮัลโหลฮัลโหล เว้าภาษาสเปนเดี๋ยวเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่าของฝากเนาะจ้ะเนาะ ของฝากเป็นพวก ซอสพวกนั่นไหมจ้ะ ในตลาด บรรยากาศตลาดเนาะจ้ะเนาะ ทางนั่นก็สิแม่น ผลไม้เด้อจ้ะก็สิแม่นผลไม้ จ้ะ ผลไม้ต่างๆเนาะจ้ะเนาะผลไม้ต่างๆอ่ะ ผลไม้มีกล้วย Yes สิ มีกล้วยมีแต่ละร้านเด้อจ้ะแต่ละร้าน อาจจะซื้อมาเบิ่ง แต่ละร้านจ้ะ มีผลไม้มีแบบ โอ้มีผลไม้บ้านเฮานำ อันนี้ก็จะมีเห็ด มีเห็ดต่างๆเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักปางหรือเปล่าจ้ะบักปางหรือเปล่า บักปางผลไม้แปลกๆ นะ บ่เคยเห็นนี่จะแบบนี้ผลไม้แบบนี้ มีองุ่นผลไม้บางอย่างก็บ่รู้จักเนาะจ้ะเนาะ ผลไม้บางอย่าง อันนี้บักเฟียงบ้านเฮาเลยจ้ะคิดว่าบักเฟียงบ้านเฮาคักๆเลยบักเฟียง มันฝรั่งนะจ๊ะเนาะ หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้แครอทน้อย เบิ่งย่างไปเด้อไปย่างไปเรื่อยๆเบิ่งชมตลาดนำกันเนาะจ้ะเนาะ ชมตลาดด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง ผลไม้ต่างๆ อันนั้นเป็นสับปะรดเป็นบักนัด อันนั้นเป็นอินทผลัมจ้ะอินทผลัม บักนัดเขาคือผ่าครึ่งไว้จ้ะ เบิ่งนะจ้ะอันนั้นก็สิเป็น เบอร์อีหยังก็บักเบอร์เบอรี่บ่โอ้แม่นบักอีหยังก็ล่ะลืมชื่อมัน บักเชอรี่จ้ะบักเชอรี่ อันนี้ก็สิเป็นมะเขือคล้ายๆกับตลาดทั่วไปเลยจ้ะตลาดผักทั่วไป กระเทียม ตลาดในสเปนเลยจ้ะนี่ตลาดในสเปน เดินไปด้วยกันชมไปด้วยกันนะจ้า เขาก็สิเป็น ช่องไผช่องมันข้างนี้แม่นมันฝรั่ง มันฝรั่งอันนี้ ปาปายาว่าซั่น บักหุ่ง แต่เดี๋ยวยายโสสิจัด ตอนกลับบ้านเนาะ ที่เอาไปสวีเดนนำจ้ะเพราะว่าอยู่สวีเดนมันแพง นี่จ้ะ อันนี้เป็นในตลาดด้วยจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นเนื้อ เป็นพวกไส้กรอกพวกเนื้อพวกอันนี้ได้จ้ะ พวกไส้กรอกพวกเนื้อ อันนี้ก็สิเป็นพวกชีส พวกชีสพวกอะไร พวกชีสพวก ซอสต่างๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็น อันนี้
You want have cafe?
ห่อหนมไหมล่ะ
Huh? You want have coffee?
กาแฟ Ja tack.
I want buy something to have to ta i.
โอเค แฟนว่าเอากาแฟบ่เอาอยู่ซั่นนะ อันนี้ก็สิมองมีคนนั่งกินกาแฟได้จ้ะคนนั่งกินกาแฟนิดหน่อย เข้าไปทางในตลาดในตลาด มันคล้ายๆกับว่าเป็นอันนั้น เป็น อีหยังแต่บ้านเฮาแบบที่ว่าเขาโชว์สินค้าต่างๆน่ะแต่ว่าอันนี้บ่เขาบ่ได้โชว์สินค้าตามงานเทศกาลแหมจ้ะแต่ว่า อันนี้มันจะมีประจำมันมีทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ มันมีทุกมื้อ นี่เลยจ้ะ บรรยากาศในตลาดสเปนเนาะ จะมี โอ้ย for sorry อันนี้บักเขือเทศด้วยจ้ะนี่บักเขือเทศบักเขือเทศ จ้ะ ตลาดผักผลไม้จ้ะสั้นนึงอะ ผลไม้ต่างๆนะจ้ะ อันนี้มะม่วง มะม่วงค่ะ อันนี้บักแปบ อันนี้หมากแพร่ร่อนบ้านเฮาเอิ้นหมากอิหยังบ่รู้ มันอยู่ที่1 ยูโร1 ยูโรถ้าเป็นเงินสวีเดนก็ เป็นจักบาทเหรอ ถ้า40 ยูโรมันก็100 100ก็เป็นเงิน101โครนสวีเดนมันก็เป็นเงิน300กว่า บ้านเฮาเนาะ300กว่าบาทบ้านเฮา จ้ะ ตลาดผัก โอ้กะหล่ำสดๆเลยจ้ะกะหล่ำสดๆเลย งามจ้ะ กะหล่ำสดๆเลย ทางนี้ก็จะเป็นขนมที่กินกับกาแฟได้จ้ะพวกเค้กพวกอีหยังต่างๆคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเฮาแหละแต่ว่ามันสิมี แต่อยากให้เห็นเนาะจ้ะเนาะว่า ตลาดสเปนตลาดผักสเปนมันเป็นแบบใดเนาะจ้ะ ชมไปด้วยกันจ้า ทางนี้ก็สิเป็นพวกขนมปังพวกขนมอีหยังที่เขากินกับกาแฟ ก็สิเป็นคล้ายๆกันหมดเลยจ้ะ คล้ายๆกันหมดเขาสิมีโซ่น้อยๆกั้นไว้แต่ละร้านจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่โซ่ เขาสิมากั้นไว้เป็นร้านไผร้านมันจ้ะนะเห็นบ่ เขาสิละกั้นไว้เป็นร้านไผร้านมันแต่ละร้านก็มีโซ่กั้นไว้แบบนี้ จ้ะ คนก็สิมาเรียงคิวซื้อแบบนี้จ้ะ ผู้ใดสนใจหยังก็เรียงคิวซื้อเลยจ้ะ ทางนั้นก็เป็นคือกันจ้ะ มันจะเป็นตลาด ผลไม้แปลกๆจ้ะ อันนี้มันหมากอีหยังเนาะจ้ะพี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะเห็นบอกยายโสในด้วยจ้ะว่าหมากอีหยัง โอ้แปลกเนาะ นี่จ้ะนี่เป็นตะกร้าที่เขา ถ้าอยากได้หยังเขาเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปเช็คเงินเนาะค่ะ บรรยากาศในตลาดจ้ะ คล้ายๆกันเลยจ้ะคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเป็นชีส จ้ะ บรรยากาศในตลาดเนาะ อันนี้ก็สิพวกเป็น คือกันจ้ะ ขายไข่ขายไก่ มันสิมีเครื่องในไก่มี ชิ้นส่วนของไก่ของเป็ดไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นร้านขายเครื่องดื่มขายกาแฟได้จ้ะในตลาดอ่ะ อันนี้เฮาก็สิมาดื่มเฮามากินกาแฟกันนะจ๊ะเฮามากินกาแฟกัน กินในตลาดจะนั่งกินในตลาดจ้ะ มาร้านนี้ก็สิเป็นเขาขายถั่วด้วยจ้ะ ขายถั่วชนิดต่างๆเนาะจ้ะเนาะมีเมล็ดข้าวโพดมีถั่ว นี่จ้ะ อันนี้เมล็ดข้าวโพดด้วยจ้ะ เมล็ดข้าวโพด แล้วก็พวกถั่วพวกอีหยังที่ อันนี้ก็สิเป็นเมล็ดที่เขาขายพันธุ์เลยจ้ะพันธุ์ ที่เราเอาไปปลูกไหมจ้ะ เมล็ดถั่วต่างๆจ้ะ จ้ะ แล้วก็เข้าไปทางในนั่นอันเขาเฮ็ด ที่เขาเฮ็ดของหวานเฮ็ดอีหยังแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดของหวานแล้วก็ เฮ็ดต่างๆจากถั่วแหละจ้ะผลิตต่างๆจากถั่ว ผลิตต่างๆมีครบชุดเลยจ้ะมีทั้งแนวปลูกมีทั้ง เฮ็ดแบบสำเร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิขายพวกขนมพวกลูกอมต่างๆเลยจ้ะพวกลูกอมต่างๆนี่จ้ะ ลูกอมต่างๆนำจ้ะ มาร้านนี้ก็สิเป็นมันเนาะจ้ะเนาะพวกมัน มันต่างๆพวกเผือกพวกมันแหละจ้ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งอันนี้เป็นแครอท เป็นแครอทอันนี้ก็สิเป็นมันเทศบ้านเฮาแหละนะจ๊ะเนาะ บ้านนอกเฮาก็เดินมันแก้วพวกมันแก้วก็สิมีทุกพันธุ์เลยจ้ะ มันสิมีเผือก จ้ะ มีเผือกมีหยังพร้อม แล้วก็มีมันหานาทีบ้านเฮาไหมจ้ะ มันหานาทีแล้วก็ มันแก้วพวกมันแก้วพวกอันนี้แหละจ้ะบ้านเฮาเอิ้นมันแก้วเนาะ จ้ะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทั่วที่เขาบ่ทันได้เทเนาะจ้ะเนาะ แต่ละร้านเขาก็สิมี นี่แหละจ้ะแนวกั้นแล้วก็แนวกั้นแล้วเขาก็สิเทินเทินเทินขึ้นไป คนก็ยืนขายอยู่ทางในจ้ะ คนยืนขายอยู่ทางใน ยืนขายอยู่ทางบางร้านก็สิมีกระตาสิได้จ้ะบางร้านก็สิมีกระตา ให้แบบนี้เขาเก็บใส่แล้วเขาก็ไป ยื่นให้เขาอยู่ทางในเด้อจ้ะ จ้ะ ร้านไผร้านมัน นี่แหละจ้ะ มานี่ก็สิเป็นไข่นะจ๊ะนะเป็นไข่ นี่ไข่ พวกเป็ดพวกห่านพวกไก่บรรยากาศในตลาดเนาะ มาครั้งนี้ก็สิแม่นแอลกอฮอล์ด้วยจ้ะเป็นร้านขายแอลกอฮอล์ เป็นร้านขายแอลกอฮอล์เนาะ จ้ะ อันนี้ก็สิเป็น ไอศครีมจ้ะเป็นตู้ไอศครีม เป็นตู้ไอศครีมเป็นพวกขนม ขบเคี้ยวต่างๆแล้วก็สิเป็น แบบเขาจะเป็นของฝากพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจ้ะ มาหมองนี้ ก็สิเป็นพวกเครื่องเทศเด้อจ้ะพวกเครื่องเทศเขาสิเอามาห้อยไว้แบบนี้ นี่จ้ะบักพริกหน่วยใหญ่ๆแล้วก็เครื่องเทศชนิดต่างๆนะจ้ะ นี่เขาสิเอาสดๆแล้วมาห้อยไว้หน้าร้านเด้อจ้ะ เอามาห้อยไว้หน้าร้าน แล้วบัดที่นี่ นี่ที่เขาเฮ็ดเป็นเครื่องเทศแล้วนะจ๊ะที่เขามักเอาไปปรุงอาหารเนาะ หอมเลยจ้ะเขามานี่นี่หอม อันนี้ก็สิเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เครื่องเทศ พวกชาพวกอีหยังก็มีจ้ะ ที่ผลิตจากใบไม้แหละจ้ะที่บ่แม่นใบไม้ใบ สมุนไพรต่างๆแม่จ้ะ จ้ะตอนนี้เฮาย่างออกมาจากโซนนั้นแล้วบัดนี้ ข้างนอกก็จะเป็นดอกไม้เนาะจ้ะเนาะเป็นเขาขายดอกไม้ ขายดอกไม้ข้างนอก จ้ะดอกไม้ต่างๆ นี่จ้ะ อันนั้นก็จะเป็นร้านขายดอกไม้คือกันจ้ะร้านขายดอกไม้ ทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้จ้ะ ออกมาแน่เราก็จะเห็นภูเขาด้วยจ้ะ ภูเขาแล้วก็ร้านขายดอกไม้ก็ย้อนเฮาอยู่ในตลาดอยู่จ้ะแต่ว่าเราก็มองเห็นภูเขาอยู่เนาะ นี่เป็นร้านขายดอกไม้ จ้ะ คนก็ย่างวุ่นๆจ้ะ พอเขามาอีกโซนนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารเนาะจ้ะ ร้านขายอาหาร ขายอาหารต่างๆ นี่จ้ะ เวลาเขาสั่งซื้อสั่งหยังก็ นี่เราจ้ะเขาก็สิตักให้เฮาเนาะ นี่จ้ะ โซนนี้เป็น ร้านขายอาหารจ้ะ อันนี้ไส้กรอกจ้ะไส้กรอก อู ก็มีไส้กรอกแบบที่ว่าชีสนั่นนะจ้ะชีสแล้วก็เป็น ขายเนื้อคือเก่าเนาะหมองนี้ก็สิเป็นร้านขายแผ่นเสียงด้วยจ้ะ ตอนนี้เขาก็ยัง อยู่ในตลาดหมองเก่าอยู่เนาะสเปน เที่ยวตลาดสเปนนำกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสมุนไพรพวกครีมพวกอีหยังจ้ะ เป็นพวกสมุนไพรพวกครีมพวกหยัง จ้ะ อันนั้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนที่คนขึ้น แผ่นเสียงจ้ะ นี่จ้ะแผ่นเสียง นั่นก็จะเป็นทางออกเนาะ นี่ก็สิเป็นเครื่องประดับเนาะจ้ะเนาะเป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องประดับที่เขาใส่ มองนี้ก็สิเป็น อาหารดองหมากอันนั้นหมากไม้ดองที่เขากินกับ บ่แม่นเขาดองเกลือดองหยังคือบ้านเขาได้จ้ะเขากินกับอาหารฝรั่งไหนพวกอาหารฝรั่งไหมจ้ะ จ้ะ เครื่องดอง เขาตักขายนะจ๊ะเนาะ มาโซนนี้ก็สิเป็นน้ำดื่มจ้ะน้ำดื่มต่างๆออกมา จ้ะ หม่องนี้ก็สิเป็นเครื่องประดับ หม่องนั้นก็สิเป็น หม่องคนนั่งกินอาหารเด้อจ้ะ ก็สิมีหม่องโต๊ะ ก็สิมีหม่อง ม้านั่ง พักผ่อนผู้ใดเลาะไปก็ มานั่งได้ผู้ใดเมื่อยเนาะจ้ะแล้วก็ ร้านอาหาร คันว่าเป็นตลาดมันก็บ่เชิงว่าเป็นตลาดสดจั่งซี้เนาะจ้ะคันสิไปว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็บ่แม่นเนาะจ้ะมันก็เป็นตลาดบ้านเขาแหละจ้ะ อันนี้เป็นร้านขายเนื้อเด้อจ้ะเขาสิมาห้อยซี่โครงไว้แบบนี้ ห้อยซี่โครงไว้แบบนี้เลย อันนี้ก็สิร้านขายผลไม้ ต่างๆ ล่ะจ้ะ พอเฮาลงมาชั้นล่างเฮาก็สิมา เห็นโซนปลาเนาะจ้ะเนาะ น่าจะมีปลาหมึก มีปลาต่างๆน่ะจ้ะนี่เขาขายกัน ชั้นล่างนี่สิมีแต่โซนปลาเลยจ้ะ จ้ะ จ้ะ ก็มีคล้ายๆบ้านเฮาแหละจ้ะปลา แต่ว่ามันปลาคนละอย่างกันเนาะจ้ะเนาะ หม้องนี้ก็สิมีคนนั่งกิน ไวน์กินอีหยัง หม้องนี้ก็สิเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะร้านอาหาร ปลานี่คือ เขาขายทั้งสด และเฮาสั่งเขาเฮ็ดอาหารให้กินได้เด้อจ้ะเทิงเขาขายพร้อม จ้ะ เฮาสิซื้อสดไปก็ได้เฮาสิสั่งเขาก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สิสั่งเขาเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้จ้ะเฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้จ้ะ เขาสิย่างหรือสิอบสิหยังให้เฮาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตู้ เขาขายทั้งสดทั้งเฮ็ดให้กินพร้อมด้วยจ้ะ เที่ยวตลาดสเปนด้วยกันจ้า อันนี้ก็สิเป็นปลาเค็มนะจ๊ะเนาะปลาเค็ม ปลาเค็มที่เขา เฮ็ดปลาแห้งคล้ายๆปลาแห้งบ้านเฮาแต่ว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่จ้ะ จ้ะ ส่วนนี้เป็นปลาเค็ม ตอนนี้เขาก็มาพักกินข้าวเนาะจ้ะเนาะ ไปกำลังจากไปตลาดมาแล้วเขามาพักกินข้าว เมนูที่เราเลือกเขาสิเอาติดไว้ข้างข้างนี้เด้อจ้ะเขาสิบอกเมนูให้เราเลือกร้านนี้ แต่มันก็เป็นบางร้านเนาะ เราสั่งเนื้อกระต่ายเด้อจ้ะ เรากินเนื้อกระต่าย สั่งกระต่าย ร้านอาหารอยู่นี่ ก่อนเขาสิเอาอาหารมาเสิร์ฟนี่เขาสิเอาขนมปังมาเสิร์ฟก่อนเลยจ้ะ ทุกร้านทุกร้านเลยจ้ะเขาสิเอาขนมปังมาเสิร์ฟให้เราก่อน กินกันเลยจ้า กระต่ายนี่มันสิเป็นหมดโตกระต่ายเลยเด้จ้ะ เขาสิย่างแล้วบัดนี้ เขาสิสับสับมาให้เรา และอันนี้มันสิมีตับมีไตมีหัวมีเครื่องในมีหยังหมดทุกอย่างเลย มีขามีหยัง มีขาแล้วก็ เฟรนช์ฟรายเนาะอันนี้ยายโสกินไปแล้วนะจ๊ะ ซิมเบิ่งมันก็คล้ายๆกับอิหยังล่ะเขาว่าเนื้อไก่ก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นคล้ายๆเนื้อนกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาจบไปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า